ผู้กำกับสภ.เมืองนนท์ทนไม่ไหวฟาดกลับเดือดอัจฉริยะพร้อมแจ้งความดำเนินคดีวันที่ 18 พฤษภาคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีหนังสือคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ 217/2565 ตั้งกรรมการตรวจสอบวินัยพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผบช.ภูธรภาค 1พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมผบก.สส.ภูธร 1พลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วชรมงคลผบก.จังหวัดนนทบุรีและพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผกก.สภ.เมืองนนทบุรีชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของนางสาวภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์หรือแตงโมโดยมีพลตำรวจเอกมนตรียิ้มแย้มที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนจเรตำรวจแห่งชาติปฏิบัติราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสำนักงานที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นประธานตรวจสอบข้อเท็จจริงสำหรับการแต่งตั้งการตรวจสอบวินัยตำรวจภูธรภาค 1ทั้ง4นายดังกล่าวสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้เข้ายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อให้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงเพราะเชื่อว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทั้ง4นายดังกล่าวสร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนื่องจากไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนที่ถูกต้องและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไม่กระทำการรวบรวมพยานหลักฐานทุกชนิดเท่าที่สามารถจะทำได้ในการพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงหรือรู้ตัวผู้กระทำผิดและนำข้อมูลเท็จหรือพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเข้าสู่สำนวนการสืบสวนสอบสวนรวมถึงไม่ทำคดีชันสูตรการตายและไม่มีการตรวจสอบสารเสพติดบุคคลต้องสงสัยบนเรือจึงเป็นที่มาของการตั้งกรรมการตรวจสอบดังกล่าวขึ้นเพื่อพิสูจน์ทราบข้อเท็จจริงและเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายล่าสุดทางด้านพันตำรวจเอกจตุรงค์อักษรบัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีได้ออกมาเผยถึงคำสั่งดังกล่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะเช่นกันในข้อหาหมิ่นประมาทและดูหมิ่นเจ้าพนักงานทั้งในส่วนของสภ.เมืองนนทบุรีและที่สน.ประชาชื่นไว้แล้วด้วยเช่นเดียวกันยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดทำงานทำตามกฎหมายเพราะเป็นคดีสำคัญอยู่ในความสนใจของประชาชนคงไม่มีใครทำคดีตามที่นายอัจฉริยะกล่าวหาขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ